สวัสดีนะคะท่านผู้ชมคะพบกับช่องละออง channel นะคะ ค่ะวันนี้แอดก็มาอยู่ที่ วัดเทพชัยมงคลบ้านขยองนะคะท่านผู้ชมหรือว่าวัดเรือล่มนะคะ ก็หลายต่อหลายท่านมากๆนะคะ ที่คิดถึงวัดเรือล่มนะคะ ก็อยากจะให้แอดมาถ่ายภาพบรรยากาศกับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ค่ะก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ ค่ะวันนี้บรรยากาศที่วัดเรือล่มนะคะ ก็จะเงียบไปหน่อยนะคะ ท่านผู้ชมคะ เนี่ยนะคะ ท่านผู้ชมก็ การก่อสร้างสารีริกธาตุนะคะ ท่านผู้ชมคะวันนี้ก็สวยงามมากๆนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ท่านผู้ชม แต่ว่าก็ยัง ขาดปัจจัยอีกเยอะค่ะ ท่านผู้ชมคะ ใครอยากจะสมทบทุนสร้างสารีริกธาตุก็เชิญได้นะคะ ท่านผู้ชมคะที่วัดเทพชัยมงคลบ้านขยงนะคะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะแต่ว่ายังขาดงบประมาณอยู่นะคะ ใครอยากจะร่วมบุญสร้างสารีด้วยกันก็เชิญได้นะคะ ท่านผู้ชม สวยงามมากๆนะคะ ที่สร้างสารีริกธาตุเกิดขึ้นได้ในวันนี้ก็เกิดจาก แรงศรัทธาร่วมมือร่วมใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ได้สมทบทุนช่วยกันสร้างนะคะ ค่ะแอดก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมากๆนะคะ ที่ร่วมกันสร้างสารีริกธาตุในวันนี้นะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ เนี่ยนะคะท่านผู้ชมแอดก็กำลังจุดธูปขอโชคขอลาภกับเจ้าพ่อต้นพอกและก็กุมารทองนะคะ วันนี้ก็ซื้อน้ำแดงและก็ขนมมาถวายท่านนะคะ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกับแอดกันนะคะแอดเชื่อว่าท่านจะให้โชคอย่างต่อเนื่องนะคะ
ขอลูกขอลาภ
ตัวมันตัวตัวตัวจังเลยกันแก
ซื้อน้ำแดงซื้อน้ำขนมมาถวาย
มันนั่นเองจริง
เจ้าพ่อต้นพอกและก็กุมารทองมาขอโชคขอลาภไปจาก
ๆมันเราแจกที่
เอฟ ซี
ตัวตึกนัวท็อป
ขอให้ลูกมองเห็นตัวเลขที่มีโชคด้วยเจ้าค่ะ
เรือนะ วัวตึกเรือ
ได้โปรด สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าแม่ธรณี
ท่านก็ จะพูดคือมุกก็ ต้องตรงเรือมัดเรื่องว่าจีนัวจีใหม่
โปรดประทานโชคลาภให้กับเอฟ ซีของช่องละออง channel และก็
ท่านคือเป็นไงเอง
ละออง channel
เรายังยังเลือก
ที่เห็นตัวเลขที่มีโชคด้วยเจ้า
ยัง ก็
ด้วยเจ้าค่ะขอให้ได้
โตไปโตโนเรื่องเป็นยัง
ค่ะ
โอ้ปริญญาลุ่นปีโน่
เลย เริ่มละเปิดหน่อย
ปวด
เด็กนี่เอ๊ะ
เนื้อเด็กเนี่ยจะมาเนื้อโต้งเจ้าอ่ะ
จ้า
ปวด
เราเนี่ยเลย เราโน่กัน
โอ้ กัดโน
ฉันเอ๊ะวะ เราจะมันมันเป็นบัตร
นี่นะคะท่านผู้ชมคะวันนี้แอดก็จะจุดธูปเสี่ยงทายด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้แอดได้ จุดธูปขอโชคขอลาภกับเจ้าพ่อต้นพอกและก็กุมารทองนะคะ ท่านผู้ชมคะก็ หลายงวดแล้วนะคะ ท่านผู้ชมที่แอดไม่ได้มาขอกับท่านนะคะ วันนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาขอกับท่านนะคะ ท่านผู้ชมก็เลยจุดธูปเสี่ยงทายเอาไว้นะคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาลุ้นตัวเลขพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวแอดขออธิษฐานก่อนนะคะ สาธุ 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 ขอให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าแม่ธรณีเจ้าแม่คงคา เจ้าพ่อต้นพอกกุมารทองทุกพระองค์ที่สิงสถิตอยู่ณต้นพอกแห่งนี้ขอประทานโชคลาภ ให้กับ เอฟ ซี ของช่องละออง channel แล้วก็ละออง channel ให้ เห็นสองตัวสามตัวตรงๆด้วยเจ้าค่ะ จะได้เอาไปฝาก เอฟ ซี จะได้ถูกหวยร่ำรวยไปด้วยกันเจ้าค่ะ สาธุ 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 เดี๋ยวค่อยมาลุ้นตัวเลขพร้อมกันนะคะ ท่านผู้ชมแอดก็จะปักไว้กับขนมนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมคะแอดก็มาขอโชคขอลาภกับเจ้าพ่อต้นพอกและก็กุมารทองทุกพระองค์นะคะ ที่สิงสถิตอยู่ณต้นพอกแห่งนี้นะคะ ท่านผู้ชมคะก็ แอดก็ไม่ได้มาขอนานนะคะ ท่านผู้ชมวันนี้ก็จะมาขอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟัง พร้อมๆกันนะคะ ก็จะตามต่อนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับกิ่งไม้นำโชคนะคะ เพราะว่ากิ่งไม้นำโชคเคยให้โชคมาแล้วหลายต่อหลายงวดนะคะ ท่านผู้ชม อาจจะเข้าบ้างผิดบ้างนะคะ แต่ก็เคยให้โชคมาแล้วนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านส่งไปกับแอดนะคะ ก็ได้จุดธูปไหว้เสร็จแล้วนะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็จะมาส่องดูตัวเลขให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้ ส่องไปด้วยกันนะคะ ใครเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ ท่านผู้ชมแอดก็จะมองเห็นตัวเลขตรงจุดนี้นะคะ ตรงนี้ เหมือนเลขห้านะคะ ท่านผู้ชม ห้าเก้าค่ะ ตรงจุดนี้แอดมองเห็นเป็นห้าเก้านะคะ ข้างหลังก็จะเป็นเลขห้าอีกนะคะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ตรงนี้เหมือนห้ากับเก้านะคะ แล้วพอดูไปดูมาก็ เลขเก้าตรงนี้มองไปอีกมุมหนึ่งก็เหมือนเลขเจ็ดนะคะ ห้าเก้าหรือไม่ก็ห้าเจ็ดนะคะท่านผู้ชม ข้างหลังก็เป็นเลขห้านะคะ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมทางบ้านจะมองเห็นเหมือนกับเอสไหมคะ ตรงจุดนี้แอดก็เห็นตัวเลขเหมือนกันนะคะ เห็นสองจุดนะคะท่านผู้ชม ตรงจุดนี้ก็เป็นเลขห้าเหมือนกันนะคะ ข้างบนมองเห็นเป็นหนึ่งกับห้านะคะ เห็นสองจุดนะคะท่านผู้ชม ตรงจุดนี้ที่แอดชี้นะคะ ตรงนี้เป็นเลขหนึ่งค่ะ ข้างหลังเป็นเลขห้านะคะ มองเห็นเป็นหนึ่งห้านะคะ ตรงนี้คล้ายๆหกกับศูนย์เนาะ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมจะมองเห็นเหมือนกับเอสไหมคะ ตรงจุดนี้เห็นเป็นหกกับศูนย์นะคะ ตรงนี้เป็นหนึ่งกับห้านะคะ ยิ่งส่องก็ยิ่งเห็นตัวเลขเยอะนะคะท่านผู้ชม แอดก็อยากจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านส่องด้วยสายตาตัวเองมากกว่านะคะ เพราะว่าการส่องการมองของแต่ละสายตาก็จะมองเห็นไม่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม หนึ่งห้าชัดมากๆนะคะ หนึ่งห้ากับ หกศูนย์นะคะ ตรงจุดนี้ค่ะ หนึ่งห้ากับหกศูนย์ แต่พอดูไปดูมาหนึ่งห้าก็ เลขหนึ่งก็คล้ายๆเลขเจ็ดเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม ก็เอาหนึ่งกับเจ็ดก็ตัวเดียวกันนะคะ เจ็ดห้ากับหกศูนย์นะคะ หรือไม่ก็หนึ่งห้าค่ะ วันนี้ก็เห็นสองจุดนะคะท่านผู้ชม ตรงจุดข้างล่างก็จะมองเห็นเป็นห้าเก้านะคะ ก็สำหรับตัวเลขกิ่งไม้ในวันนี้ก็มีห้าเก้าเก้าห้านะคะ แล้วก็หกศูนย์ศูนย์หกนะคะ แล้วก็เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะคะ ก็เห็นสามที่สามจุดนะคะท่านผู้ชม ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านลองนำไปพิจารณาดูนะคะ เผื่อว่า กิ่งไม้จะให้โชคให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านก็เป็นได้นะคะ เพราะว่ากิ่งไม้กิ่งนี้ก็เคยให้โชคมาหลายต่อหลายงวดนะคะท่านผู้ชม เอดก็ได้มีโอกาสมาขอให้นะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่รอคอยตัวเลขจากกิ่งไม้นำโชคนะคะ วันนี้ก็ได้แล้วนะคะท่านผู้ชม มีเจ็ดห้าห้าเจ็ดแล้วก็หกศูนย์ศูนย์หกแล้วก็ห้าเก้าเก้าห้านะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูนะคะเผื่อว่าจะเป็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ ค่ะแอดก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมตัวเลขธูปเสี่ยงทายที่เอฟจุดในวันนี้นะคะ ให้ท่านผู้ชมมาลุ้นด้วยกันนะคะ ขึ้นให้แล้วนะคะท่านผู้ชมสามตัวตรงๆนะคะ สองสามห้าค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเอดก็ได้อธิษฐานขอโชคขอลาภกับกุมารทองแล้วก็เจ้าพ่อต้นพอกนะคะ เผื่อว่าท่านจะให้กับเลขธูปเสี่ยงทายก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชม สองสามห้าค่ะ ก็ตัดเล่นก็ได้นะคะท่านผู้ชมสองสามสามสองสองห้าห้าสองแล้วก็ สามสองสองสามนะคะท่านผู้ชม สองห้าห้าสองสามห้าห้าสามนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดู อีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขธูปเสี่ยงทายนะคะ จากเจ้าพ่อต้นพอกนะคะแล้วก็กุมารทองค่ะท่านผู้ชม อาจจะเป็นตัวเลขที่มีโชคก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าตัวเลขก็สวยมากๆนะคะท่านผู้ชมคะ ซึ่งงวดก่อนแอดก็จัดหนักเหมือนกันนะคะสำหรับตัวเลขสองสามสามสองนะคะ ก็ว่าจะตามต่อกับธูปเสี่ยงทายในวันนี้นะคะท่านผู้ชม ตัวเลขสวยงามมากๆนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะท่านผู้ชมคะ เพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ก็แล้วแต่บุญวาสนานะคะ ค่ะแอดก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน จงโชคดีในคลิปคลิปนี้นะคะค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ